สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนที่พึ่งสุดท้ายของมหาชนนะคะเราพบกันเป็นประจำวันเสาร์ 15:50 น.ค่ะเหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมคะวันนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่ามีเคสที่น่าสนใจอยากจะเอามาฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์แต่ว่าวันนี้ค่ะเราอยู่กับพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะคะอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิสวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเคสที่วันนี้อยากจะเอามาเป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมคะใครที่ปล่อยห้องเช่านะ ปล่อยให้เช่าคอนโดอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าไม่ใช่คอนโดอาจจะเป็นบ้านก็ได้เช่าไปแรกๆก็อาจจะดีนะคะแต่ว่าพออยู่ๆไปเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอย่างเช่นคนมาทำห้องเช่าของเราเนี่ยเสียหายแล้วพอย้ายออกไปจริงๆมันมีสัญญาอยู่แต่เรามีสิทธิ์ที่จะไม่คืนเงินเขาแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเราอาจจะตกเป็นผู้ถูกร้องก็ได้เพราะเขาไปร้องกับอัยการให้เข้ามาให้ความช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าตัวของคนร้องที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เงินประกันคืนจากเจ้าของห้องแล้วเงินไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชมคะเดือนละ 23,000 บาท 2 เดือนเป็นเงิน 46,000 บาทนะคะเคสนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันหน่อยอยู่กับทางด้านของคุณไก่ด้วยนะคะสวัสดีคุณไก่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคือคุณไก่เนี่ยเป็นผู้ถูกร้องในตอนแรกนะคะที่ตัวของคนเช่าชาวต่างชาติเขาไปร้องกับอัยการใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับ
พี่หนุ่ยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยค่ะว่าตอนแรกเนี่ยเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงคะ
ก็มีคนต่างชาตินะครับ ไปเช่าคอนโดอยู่นะแล้วก็บอกว่าได้จ่ายเงินมัดจำไปล่วงหน้า 2 เดือน เดือนละ
ค่ะ
23,000 2 เดือนก็เป็น 46,000 นะครับ พอจ่ายเงินมัดจำไปแล้ว 2 เดือน 46,000 ก็อยู่ในห้องเช่านี้มาประมาณ 1 ปี
ครับ
พออยู่ 1 ปีปุ๊บนะครับ ก็มีการจะเลิกเช่า นะพอเลิกเช่าปุ๊บเนี่ย นะก็ จะไปขอเงินคืน ก็ปรากฏว่าทางเจ้าของห้องที่ถือเงินมัดจำไว้เนี่ยครับ 46,000 นั้นน่ะเขายังไม่คืนให้
ค่ะ
นะ ก็เลยมาปรึกษาอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
อืม
นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเราก็รับปรึกษาปุ๊บเราก็ให้คำแนะนำว่าทุกเรื่องนะครับเหมือนเราเคยบอกท่านผู้ชมในรายการว่าเชิญมาไกล่เกลี่ยเจรจากันก่อน จะได้ไม่ต้องเป็นคดีความไปขึ้นศาลนะครับ
ค่ะ
เราก็นำเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็จึงได้ออกหนังสือเชิญคนที่ถูก ร้องว่าไม่คืนค่ามัดจำ ห้อง 2 เดือนนี้
ค่ะ
มาพบเรา
อ่า
นะครับ ก็คือคุณไก่ที่นั่งอยู่กับเราในรายการนะครับ
ค่ะ แล้วทำไปทำมาจากคนที่ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นผู้ถูกร้องพอได้มาฟังอีกมุมหนึ่ง ทางฝั่งของผู้ถูกร้องเองเอ๊ะเหมือนก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันจากกรณีนี้ค่ะ
ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับพอทางคุณไก่ คนผู้ร้องมาหาเราเนี่ยครับอัยการเนี่ยคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนหรือแม้แต่อัยการงานคดีนะครับหลักการของเราคือเราฟังความทุกด้านเราฟังความทุกฝ่าย
ค่ะ อืม
นะครับเหมือนเรามีหูสองข้างเราจะไม่ใช้หูข้างเดียวฟังใคร
ค่ะ
พอผู้ร้องเขาเล่าให้เราฟังยังไงเราก็อยากจะเชิญคนที่เขาถูกร้องเนี่ย
ค่ะ
ว่าไม่คืนเงินเขาเนี่ยมาพบ
อ่า
นะเราจึงออกหนังสือราชการ
ค่ะ
ที่เป็นเนี่ยครับหนังสือเชิญใบนี้ขออนุญาตนะครับ
ใบนี้ คุณไก่ชูเลยค่ะค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะก็จะมีตาคุดนะครับไปให้กับคุณไก่ซึ่งจะได้เชิญคุณไก่เนี่ยมาพบเรานะครับหลังจากคุณไก่มาพบแล้วเนี่ยเราก็จะฟังความว่าคุณไก่เล่าให้ฟังแล้วว่าเหตุที่ไม่คืนเงินค่ามัดจำล่วงหน้า2
ค่ะ
เดือน
อืม
46,000 บาทนั้นน่ะเพราะอะไร
ค่ะ อ่า
พอคุณไก่เล่าให้เราฟังปุ๊บเราก็เห็นว่าอ้าว
คุณไก่เองก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันอืม
ผู้เช่า คุณไก่ก็มีข้อเถียงว่าผู้เช่าทำอะไรไว้เสียหาย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
แล้วก็กุญแจก็ไม่ได้คืนเขาอีก10 กว่าวัน
อืม
ทีนี้ตรง10 กว่าวันเขาก็เสียหายเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้แหละครับถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันสัญญานะมีเขียนกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนอ่านสัญญาไม่เข้าใจ
ครับ
อ่า
นะแล้วก็ไม่ได้ตีความเคร่งครัด
ค่ะ
นะครับธรรมดาแหละครับเวลาเราอ่านหนังสือ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณแอลดูรูปหมู่ไปถ่ายรูปหมู่กับใครนะเวลาถ่ายรูปหมู่ปุ๊บเราดูเราก่อนไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าสัญญาเราก็จะคิดในเรื่องที่เราเป็นประโยชน์กับเรา
เราต้องดูตัวเองก่อน ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความไม่เข้าใจถกเถียง
อืม
อัยการนั่งอยู่ตรงกลางครับท่านผู้ชมครับเชิญสองฝ่ายมาคุยฟังสองข้างไม่ฟังข้างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หาทางไกล่เกลี่ยประนีประนอมจนจบ
อ่า
นะครับเนี่ยครับเราจะจบได้ด้วยดีถึงเชิญอยากให้คุณไก่มาเล่าว่าการที่จะต้องไปไกล่เกลี่ยนั้น
ค่ะ ได้ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับรู้สึกว่าไกล่เกลี่ยแล้วชีวิตเราได้อะไรเราเป็นประชาชนที่เรามีสิทธิ์เท่ากันเท่าเทียมกันนะครับสำนักงานอัยการให้ความเป็นธรรมกับคุณไก่ไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วยเหลือไหมนะครับแล้วหลังจากนั้นเรายังทุกข์อยู่ไหมหรือตอนนี้เรากลับมามีความสุขได้
ค่ะ
ลองฟังคุณไก่ดูครับ
ได้ค่ะสอบถามคุณไก่บ้างดีกว่าทำไมถึงไม่ยอมคืนเงินมัดจำให้กับผู้เช่าคะ 46,000 บาทเราบอกว่าเรามีเหตุผลในมุมของเราที่เขามาทำห้องเราเสียหายให้คุณไก่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ ชาวต่างชาตินี้เขามาเช่า1 ปีอะนะครับระยะเวลา1 ปีนี้ก็ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งหรืออะไรส่วนเรื่องการส่งหรือว่าการจ่ายค่าเช่าเนี่ยบางงวดเขาก็จ่ายไม่ตรงครับ บางทีเขาก็จะ บ่ายเบี่ยงในเรื่องของเราจะขอเข้าไปตรวจห้องตอนที่ว่าเราคืนห้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาจะบ่ายเบี่ยงก็คือจะให้เรารีบเข้าไปถ้าเกิดเราเข้าไปไม่ทันระยะเวลาที่เขาอยู่เขาก็จะออกไปเลยซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดที่เราสงสัยเพราะว่าจริงๆเราอยากจะเข้าไปดูกับทาง ผู้เช่าว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรจะได้เคลียร์ให้จบแต่ตรงนี้เขาไม่รอเราก็เริ่มสงสัยแล้วแต่ว่า พอเราเข้าไปมันก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงๆอะฮะแล้วก็เขาไม่ เราก็แจ้งเขาไปนะครับแต่เขาไม่ติดต่อกลับมาเลยโดยที่พอตอนติดต่อกลับมานี่ก็คือจะมีเอกสารเป็นหนังสือ ที่เห็นนะครับเป็นตาคุดเข้ามาซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกฎหมายนี้เท่าไหร่
ค่ะ อืม อา ค่ะ
พอเราเห็นอย่างนี้ตาคุดเราก็กลัวแล้วว่ามันจะมีปัญหากันหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งเราคิดแล้วอะเราเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าไม่ใช่เขาเราก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะค่ะเอายกตัวอย่างได้ไหมคะในห้องมันเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างในห้องใช่ไหมครับก็เขาจะติดกาวสองหน้าทั่วห้องอะครับ
เป็นแบบสติกเกอร์เอาไปแปะกับผนังห้อง
ใช่ ซึ่งเรา ไม่สามารถเอาออกได้
ค่ะ
แล้วบางจุดที่เป็นวอลเปเปอร์เราลอกไม่ได้ครับลอกแล้วมันก็เสียหาย
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ถามช่างไม่มีใครเขาทำครับเพราะว่างานมันเล็กๆน้อยๆซึ่งจริง ค่าเสียหายตรงนี้มันไม่เท่าไหร่แต่หาคนมาทำเนี่ยไม่มีคนทำครับเราต้องหาจัดการเองแล้วก็จะมีความเสียหายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า
อืม
อื่นๆครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นพวกเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่น ค่ะ
ก็
พัง
พังครับแล้วเขาก็ลักษณะเหมือนจะห่อเอาไว้เรียบร้อยเลยโดยที่ว่าเหมือนให้เราตรวจสอบได้ยากขึ้นอย่างนั้นนะ
อืม
ครับผมประมาณนั้น
ค่ะเฟอร์นิเจอร์เป็นยังไงคะก็เสียหายเหมือนกัน
ก็มีบ้างฮะแต่เราเข้าใจได้บางอย่างมันเป็นการเสื่อมสภาพอันนั้นเรารับได้แต่บางอย่างมันก็เสียหายเลยโดยที่ต้องซื้อใหม่
ค่ะ ค่ะ อื
ครับก็คือเป็นความเสียหาย
ม
ก็รวมๆแล้วจะเยอะกว่ามูลค่าที่เขามัดจำอะครับ
ค่ะ
เราก็เลยไม่คืน ครับ
อืมค่ะแล้วตอนที่เราได้รับหนังสือจากทางอัยการเนี่ยค่ะตอนนั้นเรามีการปรึกษากับทางภรรยาว่าเอ๊ะเรายังไงต้อง ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ได้
ใช่ เพราะเราได้รับมาเราก็รู้สึกกังวลนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ได้ลองปรึกษาเพื่อนๆที่เขาพอรู้เรื่องกฎหมายนะครับก็เขาก็ให้แบบว่าให้ไปคุยให้จบดีกว่าส่วนรายละเอียดเราก็
อา อืม
เตรียมทำการบ้านเอาไว้
ค่ะ
ว่า มีอะไรบ้างที่เราเสียหายครับ
อืมค่ะหลังจากที่ได้ไปพบกับอัยการแล้วคืออัยการเนี่ยเหมือนเป็นตัวกลางในการเรียกมาไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยได้ข้อสรุปยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ ไปถึงอัยการก็ให้เราคุยบอกฝ่ายของเราที่มีปัญหาว่าทำไมเราถึงไม่คืนเขาซึ่งเราอธิบายไปตามที่เราได้แจ้งเบื้องต้นเมื่อกี้ครับก็เขาก็ให้เรารู้สึกว่า ไกล่เกลี่ยกันดีกว่าที่จะไป ฟ้องร้องหรืออะไรกัน
อืม
เราก็ไม่อยากมีปัญหาอยู่แล้วครับซึ่งเราก็โอเคฮะก็ไกล่เกลี่ยได้เรียบร้อยครับ
ค่ะ อืมค่ะผลของการไกล่เกลี่ยเป็นยังไงคะพี่หนุ่ยคะ
ตกลงเรียบร้อย
พอใจไหมครับถามก่อน
<laughs> จริงๆแล้วทางผมก็พอใจนะครับแต่ว่าเราก็เป็น
ครับ
case study ของเราเหมือนกัน
อืม
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้
นี่แหละครับเรื่องสำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับไกล่เกลี่ยแล้วต้องให้ได้รับความพึงพอใจกันทุกฝ่าย
ครับ
และไม่ต้องไปเป็นคดีความกัน
ค่ะ
ไม่ต้องไปฟ้องร้องกันต่อให้ชีวิตเนี่ยต้องกลับไปนอนคิดนอนเครียดทุกข์ระทมตรอมใจ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคนไม่เคยเป็นคดีความไม่เคยขึ้นศาลหรือไม่เคยถูกจับนะฮะหรือไม่เคยถูกฟ้องแพ่ง
อืม ค่ะ
พอโดนเข้าปุ๊บเนี่ยไม่สบายใจแล้ว
ทุกข์ใจ
เมื่อสักครู่นี้คุณไก่บอกเองพอรับหนังสือจากอัยการมีตาคุดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมคุณไก่บอกไม่สบายใจทันทีเลย
ค่ะ
ภรรยาเครียดไหมครับ
อ๋อเครียดครับ
ถึงขั้นแบบนอนไม่หลับเลย
<chuckles> ใช่
เนี่ยเมื่อกี้ผม
อืม
จนถึงวันเมื่อวานนะครับ
ต้องอธิบายคุณไก่ว่าคุณไก่ดูตรงนี้ฮะ
วัน
ค่ะ
หนังสือเราเนี่ยตรงเรื่องเราจะเขียนครับว่าขอเชิญมาพบพนักงานอัยการ
สุดท้าย
นะเพื่อให้ข้อเท็จจริงและประนอมข้อพิพาทเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เราเขียนอย่างนี้เลยนะครับว่าขอเชิญมาพบพนักงานอัยการเพื่อให้รายละเอียดข้อเท็จจริงประนอมข้อพิพาทอันนี้ไม่ใช่หมายเรียกตามกฎหมาย
อา
นะครับไม่ใช่หมายเรียกหรือไม่ใช่
เชิญมาให้ปากคำไม่ใช่คนละอย่าง
ไม่ใช่ครับแต่หนังสือจะเขียนว่าเรื่องนะครับเรื่องเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับคราวนี้ถ้าได้รับหนังสือเอกสารที่มีตาคุดดีนะครับที่คุณไก่บอกว่าเห็นตาคุดแล้วไม่สบายใจ
ค่ะ
อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่
แล้วก็ไปปรึกษาเพื่อนแล้วเพื่อนแนะนำบอกว่า
แต่ของผมเนี่ยได้ตาคุดทุกวันเลย
ต้องไปพบอัยการ
สั่งให้ทำราชการอะไร
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้ดูก่อนครับว่า
อืม
อืม
เขาเขียนว่าอะไรเช่นเรื่องเชิญมาพบอย่างเงี้ยครับแปลว่าไม่ใช่หมายเรียกนะครับท่านผู้ชมก็แล้วตรงนี้เขียนแล้วมาประนอมข้อพิพาททีนี้พอตรงนี้ครับ
ค่ะ
พอเราอธิบายตรงนี้คุณไก่ก็สบายใจขึ้นแล้ว
แล้วทางผู้ร้องเป็นยังไงคะเขาโอเคไหมกับ
ก็เข้าใจครับถึงตกลงกันได้
อา
แล้วก็ยุติข้อพิพาทแต่อย่างน้อยพอเรายุติได้ปุ๊บ
ค่ะ
เราไม่ต้องฟ้องร้องกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วถ้าฟ้องร้องกันคุณไก่คิดว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นปีอะครับ
แล้วจะต้องจ้างทนายทำไหมครับ
อืม
ใช่ครับก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะสูงกว่าเงินที่เรา
ที่คุยอยู่ ใช่ที่ตรงนี้
ถือมัดจำไว้ด้วยว่าเฮ้ยมาเคลียร์กันสิเพราะจริงๆคุณไก่ก็บอกว่าผมถือมัดจำไว้ผมรอมาเคลียร์กัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
รอมาเคลียร์กันแต่นี่พอ
อืม
วัตถุประสงค์ตรงกันแล้วฮะทางนั้นก็อยากได้คืนทางนี้ก็บอกมาเคลียร์กัน
ค่ะ
งั้นบอกเราเป็นคนกลางให้นะครับอัยการเป็นคนกลางให้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เชิญมาเคลียร์กันเสียหายมากน้อยมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ปิดจบแต่อย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมครับปิดจบแล้วความทุกข์ก็หมดไป ชีวิตคนเราควรจะเดินหน้าด้วยมีความสุขนะครับไม่ใช่เก็บเรื่องทุกข์เรื่องที่จบได้แล้วไม่จบมันก็จะทุกข์
อืม
และนี่ก็คือสิ่งหนึ่งครับที่ถ้าท่านผู้ชมสงสัยอย่างเงี้ยติดต่อเข้ามาในหมอความมหาชนครับติดต่อเข้ามาแล้วเราก็ส่งไปให้อัยการคุ้มครองสิทธิ์ไกล่เกลี่ยจบกันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเคสแบบนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายควรจะทำยังไงคะพี่หนุ่ยคะ
ก็ inbox เข้ามาถามเราในรายการนะครับ
ค่ะ
หรือจะโทรไปสายด่วนหาอัยการ1157ก็ได้นะครับถ้าถามมาทางรายการตอบไม่ทันก็ส่งเข้าไปโทรเข้าไปถามได้ครับเราก็ยินดีมีทั้ง2ช่องทางครับช่วยกันครับเนชั่นช่วยประชาชนอัยการก็มาช่วยกันเนชั่นช่วยกันดูแลประชาชนครับ
อืม ค่ะสรุปแล้วเนี่ยเคสนี้พอไกล่เกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ยค่ะคนละครึ่งทางถูกไหมคะก็คือว่าจาก
ครับ
46,000 เราก็ คืนเขา 23,000 คนละครึ่งทางอย่างนี้ผลออกมาเนี่ยสรุป
ครับผม ใช่ครับ
happy นะจบแล้ว แต่ถ้าจะให้พี่ไก่ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ปล่อยเช่าคอนโดหรือว่าจะเป็นบ้านเช่าก็แล้วแต่ควรจะต้องระมัดระวังยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นผมแนะนำเรื่องสัญญาล่ะครับ
อืม
ถ้าเราไม่รู้เรื่องสัญญาก็น่าจะปรึกษานักกฎหมายนิดนึงเพราะว่าสัญญาที่เราใช้กันทั่วๆไปเราก็อาจจะเรียกร้องอะไรได้ไม่เต็มที่ในฐานะของเจ้าของ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณไก่นั่งคุยกับเราเราก็ได้เล่าเรื่องสัญญาแล้วว่าควรจะเขียนอะไร
ค่ะ
และควรจะถ่ายภาพยังไงประกอบไว้เพราะว่าจะมีการถกเถียงไงว่าตอนเข้ามาตรงนี้มันมีตำหนิมันมีอะไรอยู่แล้ว
อา ค่ะ ค่ะ
เราก็ถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็ยืนยันร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสามารถแก้ข้อพิพาทได้นะครับ
อืม คุณผู้ชมคะเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครที่ปล่อยเช่าห้องเช่าหรือว่าคอนโดนะคะถ้าเกิดเจอผู้เช่าที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของเราได้โดยการเนี่ยร้องเรียนมาทางรายการหมอความมหาชนหรือว่าทางอัยการก็ได้นะคะในช่วงนี้ขอบพระคุณคุณไก่นะคะที่มาเข้าร่วมรายการกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยค่ะเป็นเรื่องของเด็กหญิงวัยเพียงแค่11ปีคือน้องเนี่ยมาร้องเรียนกับทางอัยการนะคะบอกว่าคือถูกคนที่เป็นแฟนใหม่ของยายตัวเองอะค่ะใช้หนังสติ๊กยิงใส่ตาจนตาบอดเลยสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามาลวนลามน้องแล้วน้องพยายามจะบอกเล่าเรื่องนี้ให้ยายฟังแต่ว่ายายไม่เชื่อนะคะ
ครับ
เดี๋ยวติดตามเคสนี้ช่วงหน้าค่ะ